นิโก้ กอนซาเลซ มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังทำใจไม่ได้กับความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูล 0-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าควรได้อะไรมากกว่านี้ เพราะรูปเกมและโอกาสที่พวกเขาสร้างขึ้นสมควรมีผลการแข่งขันที่ดีกว่า หลังเกมที่แอนฟิลด์กอนซาเลซให้สัมภาษณ์ด้วยอารมณ์เซ็งสุดๆ โดยมองว่าแมนซิตี้เป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าแต่กลับต้องมือเปล่าออกจากสนาม มันยากที่จะยอมรับได้นะ เพราะเราทำได้ดีตั้งแต่ต้นเกม และพูดตามตรงเราสมควรได้อะไรมากกว่านี้ ครึ่งแรกพวกเขาได้แค่ลูกเตะมุมและก็เปลี่ยนเป็นประตูได้ ส่วนลูกที่2ก็เป็นจังหวะสวนกลับซึ่งต้องยอมรับว่าพวกเขาทำได้แข็งแกร่งมาก แต่เราเองก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันโชคร้ายที่จบไม่ได้ เกมนี้ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครองบอลได้เหนือกว่าเปิดเกมบุกใส่ลิเวอร์พูลแบบไม่ยั้ง โดยเฉพาะในครึ่งหลังที่พยายามทวงประตูคืนแต่แนวรับของหงแดงก็แข็งแกร่งจนทำอะไรไม่ได้ ตั้งแต่นาทีแรกเราครองบอลดี เราเริ่มต้นเกมได้อย่างที่ต้องการแต่แค่ 15 นาทีแรกเรากลับเสียประตูมันเป็นอะไรที่รับได้ยาก เรายังคงเล่นได้ดีต่อเนื่องและแน่นอนว่ามีหลายอย่างที่เป็นเรื่องดีจากเกมนี้ แต่สุดท้ายเรากลับไม่ได้อะไรเลยนี่คือสิ่งที่น่าเสียดายที่สุด แม้จะพ่ายให้กับลิเวอร์พูลแต่แมนซิตี้ยังมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยหลังจากนี้พวกเขาจะต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้ในทุกเกมที่เหลือและหวังให้คู่แข่งพลาดบ้าง แฟนซิตี้คิดว่าไง ซิตี้เล่นดีกว่าแต่แพ้หรือลิเวอร์พูลสมควรเป็นผู้ชนะ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ